สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทางด้านของอาจารย์สยามจะมารับซื้อและก็ จะมาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับธนบัตรนะครับเป็นธนบัตร ชนิดราคาหน้าแบงค์นั้นอยู่ที่20 บาท เป็นของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะครับ หากใครพบเจอหรือว่าใครครอบครองอยู่ก็อย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับ เรารับซื้อและก็ประเมินสูงสุดนั้นอยู่ที่ 3,000 บาทต่อใบนะครับ ในส่วนของธนบัตรนะครับที่เรารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะนะครับถือไว้ในมือนั้น ก็อาจเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะไม่รู้ว่าธนบัตร20 บาท อะไรขายได้ยังไงอันไหนขายไม่ได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังแบบชัดเจนมีขายได้ไม่มีขอความกรุณารับข้อมูลไปก่อนนะครับและก็ฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ ได้ทราบได้รู้กันด้วยนะครับถือว่าการทำบุญชนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับการซื้อขายจาก Siam Channel นั้นไม่จำเป็นต้องทำใบรับรองใดๆนะครับไม่ต้องเสียเงินในการประเมินนะครับเราไม่มีนโยบายในการเรียกรับเงินแม้แต่บาทหนึ่งสลึงเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้นะครับกดติดตามเราด้วยนะครับ มาในส่วนของข้อมูลของธนบัตรนะครับทั่วไปในท้องตลาดนะครับ เป็นแบงค์20 บาทนะครับด้านหน้าก็จะมี ภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 แบบนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอแบงค์ที่เรารับซื้อนะครับให้ท่านลองสังเกตนิดนึงนะครับในการประเมินราคาของเรานะครับเราจะให้กรณีพิเศษก็คือถ้าเกิดว่าท่านเจอแบงค์ที่เรารับซื้อ ที่มีลายเซ็นกำกับอยู่ก็คือของคุณ ปรีดา ดาวฉายนะครับก็คือ ลายเซ็นนี้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตธนบัตรท่านก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าธนบัตรที่ขายได้กับขายไม่ได้นี่เพื่อนๆต้องสังเกตให้เป็นก่อนนะครับเรามาดูข้อมูลของธนบัตรที่รับซื้อนะครับในส่วนของข้อมูลนะครับใบที่เรารับซื้อนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับธนบัตรนี่นะครับแบงค์20 บาทเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในท้องตลาดนี่มันมีมากมายนะครับแน่นอนว่านะครับเรายังใช้จ่ายกันอยู่ก็เนื่องจากว่านะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นนะครับเป็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีลายเซ็นนะฮะที่เราเจอนะครับเป็นลายเซ็นตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ไม่ซูมนิดนึงนะฮะเพื่อนๆ บางคนบอกว่าลายเซ็นนี้เป็นลายเซ็นขาดอย่างนี้มีราคาไหมอาจารย์นะครับต้องบอกว่าลายเซ็นแบบนี้เป็นทุกใบเลย นะครับ ไม่ได้หมายความว่าลายเซ็นขาดนะครับเป็นลายเซ็นแบบนี้นะครับเขาผลิตออกมามันก็เป็นรูปแบบแบบนี้แล้วนะครับไม่รู้ว่ามันขาดหรือไม่ขาดแต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับในส่วนของลายเซ็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับสังเกตให้ดีนะครับนี่ฮะรุ่นนี้นะครับที่เรารับซื้อเข้ามานะครับเราจะให้ดูแบงค์ที่เรารับซื้อที่เป็นรุ่นนะครับพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังสองพระองค์แบบนี้เป็นภาพพระบรมสายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านสองรัชกาลอยู่ด้านหลังรุ่นนี้นะครับที่เราเจอนะครับในส่วนของแบงค์รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นใบแบบนี้ลายเซ็นแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่า ยังถือว่าเป็นเรื่องปกติ และก็หาชมได้ง่ายๆ นะครับไม่จำเป็นต้องเก็บสะสมก็ได้เอาไปใช้ได้เลยเพราะว่ายังมีอีกเยอะแยะในท้องตลาดเพราะบางคนส่งใบธรรมดาแบบนี้มานะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างของแบงค์ที่มีราคานะครับนี่ฮะ ถ้าลองดูดีๆนะครับด้านหลังก็จะเป็น พระมหากษัตริย์ไทยสองพระองค์เหมือนกันแต่ใบนี้เนี่ยสำคัญ มากๆนะครับแล้วก็หายากด้วย ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับลองสังเกตที่แบงก์ก่อนนะครับเมื่อผมให้ดูแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดูตรงนี้ด้วยนะฮะ ให้ดูตรงนี้ด้วย ให้สังเกตดูด้านหน้าว่ามี คุณปรีดีดาวฉายไหมที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย คุณปรีดีนี่นะครับเป็นรัฐมนตรีที่เป็นชั่วคราวไม่นานนะฮะเอาเป็นว่าเป็นแล้วเป็นไม่นาน ก็มีการนะฮะยกเลิกแล้วก็แต่ว่าธนบัตรของท่าน ได้ผลิตออกมาแล้วมีช่วงหนึ่งนี่ดังมากนะลายเซ็นปรีดีดาวฉายนี่นะครับหลายคนหาเก็บสะสมนะครับแต่ว่าที่ขายได้จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะครับผมให้ ข้อมูลดูนะครับท่านลองดูใบนี้นะฮะดูนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆ ใบที่ขายได้เป็นแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านดูด้านหลังเนี่ยก็เป็นปกติหมดเลยนะครับก็คงไม่มีอะไรพิเศษเลยแต่ถ้ามาดูด้านหน้าท่านจะเห็นได้ว่ามันมีความพิเศษอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ ถ้าใบแบบนี้ขายได้นะทุกคนนะถ้าเป็นใบแบบนี้ขายไม่ได้นะครับถ้าเป็นใบแบบนี้ขายไม่ได้นี่อย่างนี้ส่วนใหญ่ที่ส่งมาคือเป็นใบแบบนี้นะครับ ใบแบบนี้ขายไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมมันมีความต่างกันอยู่นะครับเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยนะฮะด้านหน้าจะต่างกันนี่คือใบปกตินี่เห็นไหมแต่ใบนี้เนี่ยจะมีความพิเศษนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะต่างกันนะฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ใบขายไม่ได้เห็นไหมเป็นอย่างนี้เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมีแบบนี้มากกว่านะครับลองดูนะครับถ้าเกิดว่าเอามาเทียบเคียงกันเนี่ยนะฮะถ้าด้านหลังเนี่ยก็เป็นเหมือนกันเลยไม่มีอะไรพิเศษเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลยเห็นไหมฮะเป็นปกติระหว่างมีราคากับไม่มีราคาผมถึงบอกว่าต้องสังเกตให้เป็นด้วยนะครับนะฮะว่าแบบไหนมีราคาไม่มีราคาแต่ถ้าท่านดูด้านหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่ฮะมันจะมีความต่างกันอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะให้ดูนะ ใบที่มีราคากับไม่มีราคาเห็นไหมฮะ เนี่ยมีความต่างกันอยู่นะฮะจะเป็นเลขอะไรผมรับหมดนะครับขอให้เป็นเหมือนใบนี้นะครับด้านหน้าให้เป็นเหมือนใบนี้ถ้ากรณีใบนี้เนี่ยครับท่านมีลายเซ็นเป็นของคุณปรีดีดาวฉายผมให้ราคาสูงกว่าปกตินะครับ ให้ราคาสูงกว่าใบนี้นะครับลองดูนะครับนี่ฮะสังเกตดูลายเซ็นเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ลายเซ็นเหมือนกันเลยนะครับลายเซ็นเหมือนกัน หมวดตัวเลขก็มีด้านบนเหมือนกันเห็นไหมครับหมวดตัวเลขมีด้านบนเหมือนกัน ด้านข้างก็มีเหมือนกันนะครับด้านข้างก็มีเหมือนกันแต่ต่างกันเนี่ยอยู่ตรงกลางนี้ท่านดูบริเวณนี้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับว่าอันไหนเขาซื้อไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวเวลาส่งมาขายไม่ได้เดี๋ยวจะงอนกันอีกนะฮะ แต่ใบนี้เนี่ยมันจะมีนะฮะลองดูนะครับผมนับให้ดูนะถ้าท่านสังเกตที่หมวดตัวเลขนะครับลองดูนะครับ มันจะมี1 2 3เห็นไหมครับแต่ใบทั่วไปนี่จะมี1 2เห็นไหมฮะส่วนตรงนี้ไม่มีแต่ใบนี้ที่รับซื้อนี่มี เห็นไหมครับเนี่ยมันต่างกันนะเพื่อนๆนะมันต่างกัน มันดูไม่ยากนะครับถ้าท่านดูเป็นถ้าใครเจอแบบนี้เนี่ยอย่าเอาไปใช้นะผมรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อนะครับราคาแพงกว่าหน้าแบงค์หลายร้อยเท่านะครับนี่ฮะอย่างนี้นะครับมีราคาเห็นไหมครับนี่ที่เขาซื้อขายกันก็คือแบบนี้นะครับมี3จุดอย่างนี้หรือมี 4-5 จุดก็ได้เอาเต็มกระดาษเลยก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ให้มากกว่า2จุดโอเคไหมครับหรือมีแค่จุดเดียวก็ได้นะครับหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับแต่อย่าให้เป็น2จุดอย่างนี้นะฮะจะมีจุดเดียวก็ได้มี2จุดก็ได้มี3จุด5จุด8จุดหรือไม่มีสักจุดเลยผมก็รับซื้อนะครับแต่ถ้ามี1กับ2นี่ไม่เอาโอเคไหมครับนี่ฮะคือข้อมูลที่เรารับซื้อจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับใครมีแบบนี้ก็นำมาประเมินราคาได้ขออนุญาตขึ้นLine ID ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับท่านสามารถแอดแล้วก็ส่งภาพคมๆมาหน้าหลังมาเลยนะครับไม่ต้องทำใบรับรองซื้อให้แน่นอนขอให้มีและดูข้อมูลให้จบก่อนดูดีๆแบบไหนซื้อไม่ซื้อนะครับท่านจะได้ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ